กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่นะคะว่า หลังจากสงกรานต์ไปแล้ว ดวงชะตาของชาวกันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณ การงานการเงินความรักความคิดของคุณจะเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบนะคะ การอ่านดวงของช่อง The Star เก้าห้าสี่ เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านรับพลังงานด้านบวกไปนะคะ สำหรับ ท่านที่ต้องการอยากดูดวงกับหมอดาวเป็นการส่วนตัวนะคะ หรือ ทำ wallpaper นะคะ ส่วนบุคคลเสริมดวงนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แอด ไลน์ ไอ ดี ได้เลย ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้นะคะ หมอดาวขอฝากทุกท่านกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านล่วงหน้าเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีกันทุกๆท่าน นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหลังจากสงกรานต์นี้นะคะ ดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด นะคะ สงกรานต์นี้นะคะ หลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ยดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดคะ ชาวราศีกัน ชาวลัคนากันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกันทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้หมอดาวขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ ให้กับชาวกัน ดวงชะตาของคุณนะคะ เป็นอย่างไร ความคิดของคุณเป็นยังไง ชาวราศีกันตัวตนของโอ้โห ชาวราศีกัน ให้หนึ่งเหรียญมาก่อนเลย นะคะ ดวงชะตาของคุณจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะ นะคะ แบบไม่คาดฝันน่ะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน นะคะ นะ มีสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะคะ ได้ทั้งไอเดียดีๆนะคะ การงานดีๆ การเงินดีๆ ความรักดีๆ ได้เลย อะไรเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ฟ้าประทานนะคะ ฟ้าประทานสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ สิ่งดีๆของมีค่าของมีมูลค่านะคะ การงานชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จได้หมดเลยนะคะ ชาวราศีกันนะ โอ้โห ดวงชะตาคุณปังมาก เจ็ดดาบนะคะ คุณจะมีแรงปรารถนาของตัวเองสูงมากนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวอะไรเลวร้ายอะไรเยอะแยะมากมายมาก่อนนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะความทุกข์นะคะ แสนสาหัสเออนะคะ บางคนถูกหลอกมาถูกทิ้งถูกเทมานะคะ รวมถึงภาระอะไรต่างๆที่คุณแบกไว้มันเยอะแยะมากมายนะคะ คุณจะตามทำตามตาม คุณจะทำตามแรงปรารถนาของตัวเองนะ ชาวราศีกันนะคะ หลังจากสงกรานต์นี้นะ สี่เหรียญ คุณจะมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานนะคะ จะมีการวางแผนที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะมีความรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะใส่ใจหรือว่าดูแลตัวเองอย่างมากขึ้น คุณจะดูแลและใส่ใจตัวเองได้ดีขึ้น คุณจะรักงานคุณนะคะ รักตัวตนของคุณ รักในอาชีพของคุณนะคะ ชาวราศีกันนะ สี่เหรียญเนี่ย คุณจะรักความเป็นตัวตนของคุณนะ คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองของคุณมากขึ้นนะคะ หกเหรียญ หกเหรียญนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้ด้วย คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการ support นะคะ ได้รับการ เห็นใจช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะ รวมถึงคุณอาจจะมีการเดินทางนะคะ ไปทำบุญทำทานนะคะ ให้ทานคนนะคะ แล้วในเรื่องของการทำบุญทำทาน หรือว่าบุญกุศลที่คุณทำมานานแล้วเนี่ยนะคะ จะส่งผลขึ้นกับคุณนะ ชาวราศีกัน การที่คุณคอยช่วยเหลือคน เป็นที่พึ่งพา เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยเอ่อเอาใจใส่คน ช่วยเหลือคนเสมอนะคะ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก มาอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เป็นคนที่มีแต่ให้มาโดยตลอดนะ ชาวราศีกัน ถึงเวลาของคุณแล้ว นะคะ สองดาบนะคะ คุณอาจจะมี เรื่องที่เข้ามาให้คุณตัดสินใจหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณเลือกได้ด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ย มีช่องทางในการทำมาหากินอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ Page of Cups เนี่ยมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความหัวคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มี sixth sense แรง เซนส์ดี นะคะ ได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่าง นะคะ ราชินีเหรียญ ทำงานเก่ง นะคะ ทำงานเก่งนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดูดี มีเสน่ห์ นะคะ เป็นคนที่ใส่ใจดูแล เก็บรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของการแต่งตัว การแต่งกายบุคลิกภาพนะคะ ราชินีเหรียญน่ะ คุณจะเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่นเสมอนะ ชาวราศีกัน เนี่ยนะคะ The Chariot ชาวราศีกันหลายๆท่านอยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ Chariot ใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล Chariot นะคะ อยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะ เนี่ย The World ตอกย้ำมากเลยนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือได้ด้วยนะคะ The World นะ นะคะ นี่เป็นไพ่ The World นะคะ ชาวราศีกันคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณ อาจจะเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วคุณอาศัยอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล นะคะ คุณไปเติบโตได้ดิบได้ดีในต่างประเทศนะคะ หรือใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศได้ด้วยนะ ชาวราศีกันที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยนะ นะคะ ถือว่าเป็นคนที่ เป็นนางฟ้านางสวรรค์มาเกิดนะคะ ในโลกมนุษย์ นะ อาสามาเกิดในโลกมนุษย์ อาสาที่จะมาทำคุณงามความดีในโลกมนุษย์นะคะ ชาว ราศีกันนะที่เข้ามา รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ เรามาดูงานที่โดดเด่นนะคะ ของชาวกันชาวราศีกันนะคะ ดวงชะตาในช่วง ปักหลังเนี่ย หลังสงกรานต์แล้วเนี่ยนะคะ ชาวราศีกัน ในเรื่องของการงาน คนที่อยู่ในสายงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสวยงามต่างๆ จิวเวลรี่นะคะ ของแบรนด์เนม นะคะ ของ ของแบรนด์เนมของมือสอง ของก๊อป อืม นะคะ แบรนด์เนมมือสองของ Luxury ก็ได้ นะคะ ของ Luxury ของสิ้นเปลืองอะไรต่างๆนะคะ ของที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม หรือแม้แต่กระทั่ง คนที่อยู่ในแวดวงของ โฮมสเตย์นะคะ โรงแรมขนาดเล็ก นะคะ อพาร์ตเมนต์ นะคะ คนทำอพาร์ตเมนต์ โรงแรมขนาดเล็ก ของกินของใช้ของสวยงาม ของที่ ตอบโจทย์คนเป็นจำนวนมากอะนะคะ สินค้าอะไรก็ได้นะคะ ที่ตอบโจทย์ของผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ หรือคนที่อยู่ในแวดวงของงานออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ นะคะ ค้าขายดีมากนะ ค้าขายปังมากนะ ชาวราศีกันย์ คนที่ทำงานอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะ คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ นะคะ TikTok YouTube Facebook อะไรต่างๆ งานออนไลน์ปังมากนะ ชาวกันย์ ชาวราศีกันย์ คุณจะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น โดดเด่นมากเลยนะคะ ในงานออนไลน์นะคะ สินค้าคุณจะขายดิบขายดีนะคะ หรือบางคนเนี่ย ได้ขยายสินค้าไปในต่างประเทศได้ด้วยนะ ชาวราศีกันย์ สินค้าของคุณน่ะ นะคะ จะโด่งดังมีชื่อเสียงมากนะ ชาวราศีกันย์ หรือว่าตัวของคุณน่ะ ตัวคุณก็คือเป็นแบรนด์ของคุณเองน่ะนะคะ หรือบางคนไม่ได้มีสินค้าอะไรก็คือขายตัวเอง นะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น นะคะ เป็นที่รู้จัก รู้จักในสังคมที่ ผู้คนเป็นจำนวนมากขึ้น นะคะ ชาวราศีกันนะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะ คุณจะขายดิบขายดีมาก นะ ชาวราศีกัน รวมถึงชาวราศีกันที่อยู่ ในแวดวงของธุรกิจ การขนส่งนะคะ หรือขายรถ นะคะ ขายรถก็ได้นะคะ หรือว่าทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถ การเคลื่อนที่ต่างๆ การขนส่งนะคะ รถขนส่ง นะคะ สจ๊วตนะคะ แอร์โฮสเตส นะคะ ต่างๆ โลจิสติก transportation ต่างๆ เนี่ย เฮงปังมาก นะคะ ชาวราศีกัน ในเรื่องของธุรกิจนะ คุณโดดเด่นมากนะคะ รวมถึงคุณจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ง่ายๆด้วย คุณจะได้อะไรแบบง่ายๆด้วยนะ ชาวราศีกันในเดือนนี้ คุณจะมีโอกาสแบบฟลุกๆอะไรง่ายๆ ได้งานง่ายๆ เออ นะคะ ได้งานง่ายๆจากอะไร จากฝีมือ เออ หรือว่าจากความโด่งดังของคุณ อืม นะคะ นั่นแหละ นะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆได้ด้วยนะคะ คุณจะมีอะไรแนวทางอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ ในช่องทางที่จะสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ให้กับให้กับตัวคุณเอง คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ชาวกันในช่วงของหลังสงกรานต์นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกันคุณจะได้รับข่าวดีที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ข่าวจากทางไกลนะคะ การได้ เอ่อ ได้ไปทำงานต่างประเทศ การได้ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่รอในเรื่องของการต่างประเทศนะ การงานต่างประเทศก็โดดเด่นมากๆนะคะ ชาวกัน งานต่างประเทศ งานที่จะต้องเดินทางนะคะ ไปมานะ สำเร็จมากนะคะ เงินดีมากนะคะ ธุรกิจการงานประเภทดังกล่าวนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดดเด่นโด่งดังมากขึ้น เงินเยอะขึ้นนะคะ การเงิน การเงินไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เงินคุณจะคล่องมากขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสที่ได้เงินแบบฟลุกๆ ขายดีด้วยนะคะ ขายของก็ขายดิบดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภด้วยนะคะ ชาวราศีกันคุณมีโชคมีลาภจากเลขรถให้โชคนะคะ มีโชคมีลาภจากการที่ไปทำบุญมานะคะ บุญกุศลเนี่ยให้โชคคุณนะคะ ไปทำบุญ มีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญด้วย ชาวราศีกันนะคะ แล้วก็ได้โชคลาภจากการทำบุญนั่นแหละ เลขธูป เลขปลายประทัด เลขเซียมซีนะคะ เฮงมาก ปังมากนะคะ ชาวราศีกันคุณมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะ ได้อะไรแบบฟลุกๆได้นะคะ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดนะคะ ชาวราศีกันหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณอาศัยอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล คุณอาจจะคบหาดูใจกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุณ ใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ คุณอาจจะคบหาดูใจชาวต่างชาติได้ด้วยหรือนะคะ หรือว่าชาวราศีกันบางคนอาจจะจบจากใครบางคนได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคบหาดูใจ มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ กับคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ หรือคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ หรือคนที่อาชีพที่หมอดาวได้กล่าวไปครั้งแรกนะคะ เป็นเป็นสจ๊วตเป็นแอร์ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้รานะคะนะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรต่างชาติต่างประเทศได้หมดนะคะ ชาวราศีกันนะ คุณจะมีพบเจอใครบางคนเข้ามาได้ในเดือนนี้นะคะ คนโสดนะ แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบปฏิสัมพันธ์ได้แล้วคุณก็เลือกได้ด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ ในเดือนนี้คุณก็จะดูแบบสวยดูดี แล้วคุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ ชาวราศีกันสวยดูดี มองโลกในแง่ดี มีเสน่ห์ ดึงดูดผู้คนเข้ามาได้อะไรง่ายๆด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะ คนโสดนะ มีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ เป็นคู่ที่มีความสุขแม้ว่าจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ นะ แต่ก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ ถึงทะเลาะกันก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจได้ มีความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างกัน คุณก็สามารถปรับได้อะไรได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ รวมถึงชาวราศีกันคนที่เอ่อเป็นแฟนกันเป็นคู่กันแล้ว คุณอาจจะมีลูกได้ด้วยนะคะ คุณจะให้กำเนิดหรือว่าตั้งท้องบุตรได้ด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ ถ้าคุณพร้อมนะคะ ถ้าคุณไม่พร้อมก็ต้องปล่อยก็ต้องระวัง <coughs> นะคะ ชาวราศีกันนะ คนที่มีแฟนมีครอบครัวนะ มีโอกาสตั้งครรภ์ได้นะคะ ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ รวมถึงถ้าใครที่อยากอยากตั้งครรภ์คุณก็มีสภาวะที่อาจจะหลุดได้ง่ายอะไรด้วยก็ต้องระวังนะ มดลูกไม่แข็งแรงนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมีบุตรนะคะ แต่คุณอาจจะมีสภาวะเอ่อมดลูกไม่แข็งแรงก็ต้องระวังนะคะ ก็ต้องมีระยะเวลาที่จะต้องดูแลเทคแคร์เนาะ หมอก็จะบอกใช่ไหมคะว่าอายุครรภ์เท่านี้อะไรคุณต้อง ระวังดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ชาวราศีกันคนที่มีความรักนะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องนั่นแหละ นะคะ ระวังในเรื่องของคอบ่าไหล่ นะคะ คอบ่าไหล่ช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังให้ดีๆนะคะ นะ ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ ขับรถขับรามีโอกาสใจร้อนได้ด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยนะคะ ไพ่คุณขึ้นมาดีนะคะ คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าได้มาจากผลบุญนะคะ ในการที่คุณไปทำบุญทำทานร่วมกับครอบครัวนะคะ หรือนำเงินตรงนี้นะคะ หรือว่านำสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ หรือว่าซื้อของฝากหรือบางคนให้เงิน นะคะ ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีสำหรับ ชาวราศีกันนะคะ คุณได้รับพรจากคุณพ่อคุณแม่ถือว่าเป็นพรที่ดีเป็นพรที่ประเสริฐนะคะ ทำให้หลังสงกรานต์คุณเนี่ยมีแต่ความ เจริญก้าวหน้านะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีนะคะ หรือว่าการเงินคุณจะดีขึ้นโชคลาภดีขึ้น คุณจะมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองได้ดี มี ช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆ มีคนให้โอกาสคุณนะคะ ในเรื่องของ การงานด้วยโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีกัน ขอให้ชาวราศีกันที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความรักที่ดี นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ